เมื่อฝรั่งผู้ปราบเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่9ครับมาเจอกับทางของยอด IQ ครับคุณผู้ชมครับงานนี้จะเป็นอย่างไรครับนี่ครับเปิดตัวมานี่คือยอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือยอด IQ สธนเพชรหรือยอด IQ อพิมลศรีครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ไปชกที่ออสเตรเลียนะครับก็ใช้ชื่อว่ายอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ โดยที่มาเจอกันด้วยของ ฝรั่งนะครับนักชกดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆครับจากออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผู้ที่เอาชนะ เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่9ไปได้นะครับนี่คือแชดคอลลินส์ครับหรือแชดเดอะชาร์คคอลลินส์หรือชาร์กทอแสงเทียนน้อยนะครับ ชื่อเขาอ่านว่าแชดนะครับแต่ว่าเขาใช้ฉายาว่า The Shark หรือ White Shark นะครับตอนที่มาชกที่ไทยก็ใช้ชื่อว่าชาร์กทอแสงเทียนน้อยครับ นี่คือนักชกจากออสเตรเลียครับดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆครับ ก็มาจากควีนส์แลนด์นะครับผมปัจจุบันอายุ30ปีครับ นี่คือนักชกผู้ที่สามารถเอาชนะเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่9ไปได้ครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ ดีกรีครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งของรายการไรส์นะครับโดยที่นั่นนะครับเอาชนะเพชรพนมรุ้งมานี่แหละครับ แล้วก็มวยไทยก็ได้แชมป์ยูโรเปียนมวยไทยครับ แชมป์ WKN มวยไทยออสเตรเลียแชมป์ริเบเลียนมวยไทยแชมป์สภามวยไทยโลกนะครับ2สมัยครับแชมป์สภามวยโลกมวยไทยครับ แล้วก็แชมป์ของ World Muay Thai Organization ก็ได้มาแล้วครับเปรียบเทียบครับชาตอนนั้นอายุ27ครับ ตอนนั้นของยอด IQ อายุ20นะครับพเกียรติน้ำหนักเท่ากันนะครับยอด IQ นี่200ไฟครับชานี่72ไฟนะครับ ชนะมาก็ดูครับจังหวะนี้ครับแม่แต่ดูตัวไม่น่าจะน้ำหนักเท่ากันเท่าไหร่นะ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coachcheirtv ครับ ดูทางว่ายอด IQ ครับจะสู้กับแชทคอลลินส์ได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ ทีบซ้ายครับแชททีบซ้ายมาครับยอด IQ ครับยกแรกครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coachcheirtv ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Coachcheirtv ครับนี่ก็ช่องพามวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coachcheirtv อย่าทีบไข่และพี่บ้าอย่าทีบไข่ฮ่านะไม่ปลื้อครับขอโทษขอโพยกันไปครับแข่งมาแข่งไปผมจังหวะนี้ ช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ต้มยำปลาทูร้อยแรงครับช่องทาง Facebook Follow ติดตามครับ จังหวะนี้เดินเข้าห้าครับมาครับมัดขว้าครับแชทคอลลินส์นะครับหรือว่าชาร์กทอแสงเทียนน้อยครับศอกซ้ายครับยอด IQ ครับ กติกามวยไทยเต็มรูปแบบนะครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันที่ออสเตรเลียนะครับ ใน วันที่ 26 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 2022 หรือปี 2565 นะครับ ที่รายการ Rebellion มวยไทย เมลเบิร์น ออสเตรเลียนะครับคุณผู้ชมครับ ศึกนี้เป็นศึกชิงแชมป์นะครับ ชิงแชมป์โลกนะครับ WBC มวยไทยนะครับ รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับ ถีบขวาครับทางด้านของแชท มาซ้ายจากแชทครับ โดซุ่งยาวว่าครับดูยงว่าครับทางด้านของแชทครับ ดูสูงยาวกว่าย่งกว่าครับทางด้านของยอดไอคิวก็ดูตัวหนากว่าครับ มาซ้ายขวาครับเจอถีบซ้ายขึ้นมา เก็บเดินเข้าหาครับ ทางด้านของแชท จังหวะนี้ครับอย่างสามคุ้มครับถีบซ้ายครับแชท แชทนี่ชกได้ทั้งกติกามวยไทยได้ทั้งกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ คิกบ็อกซิ่งไปรายการไรส์ก็ได้แชมป์มาแล้วป้องกันได้ด้วยครับหมัดขวาครับเราเจอหมัดขวายอดไอคิวครับ แต่ก็อย่าเล้าๆครับ เล้าๆเดี๋ยวมีล้มยาวถึงยืนครับเจ้าขาครับทางด้านของแชท 1-2 มาทางด้านของยอดไอคิวแต่ไม่โดนครับ จังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาไม่มีวันโกครับแข้งขวาเจาขาครับถีบซ้ายครับด้านของยอดไอคิว แชทเดินเข้าห้าครับเดินบดเดินบีนเดินขยี้เข้ามาครับจอข้าครับยอดไอคิว1-2ครับแชทจังหวะนี้ ยับเดินเข้าห้าครับเทพซ้ายดักไว้ก้อนครับด้านของแชท หมุนตัวเข้าไปครับบุกเข้าไปครับด้านของแชทครับแข้งขวาแชท จังหวะนี้ครับมัดขวาแชทแข้งขวาแชทครับ แชทแชทเลยครับจังหวะนี้ ยอดไอคิวเดินเข้ามาครับเข้าซ้ายครับยอดไอคิวครับศอกขวาแชทครับโอ้ผางเข้าให้ครับศอกซ้ายยอดไอคิวงัดเข้าไป จังหวะนี้ครับ มุดเข้ามาครับกอดตีเข่าขวาครับแชทเข้าซ้ายเข้าขวาแชทเข้าซ้ายแชทครับ เข้าขวายอดไอคิวแทงแหลมเปียบ แม่แทงแหลมเปียบเสียบไส้เสียบพุงครับ โอ้โห อย่างมาครับอย่างมาวัดกันไหมครับศอกขวาครับด้านของยอดไอคิว จับเดินหาครับศอกเข้าไปครับแชท เดินมาจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับยอดไอคิวครับ โอ้หมัดมาครับ หมัดซ้ายครับด้านของแชทครับ ถีบซ้ายจังหวะนี้แข้งซ้ายยอดไอคิวครับ หมัดซ้ายครับอ๋อหมัดยกที่นึงครับหมัดยกที่นึงครับแหม ผมไม่สามารถเอาคลิปที่แชทเจอกับเพชรพนมรุ้งมาลงได้นะครับเพราะว่า ลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ตัวนักมวยเพชรพนมรุ้งครับ แรงรุนแรงมากครับนี่มี ring girl ครับโอ้ ring girl สาวสวยครับ หุ่น lean มาเลยทีเดียวครับหน้าท้องแบนแฟบครับ พอได้ชื่นตาชื่นใจสดชื่นและมีพลังนะครับ มาดูภาพช้าครับจังหวะที่หนึ่งครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้วยนะครับ ในช่องทางของแน่นอนครับ YouTube ครับ กด Subscribe ครับ ช่องทาง Facebook กด Follow ติดตามครับจังหวะนี้ศอกครับใช้อาวุธมวยไทยได้หลากหลายครับ ทางด้านของแชร์นะครับ ทางด้านของยอด IQ นี่ ไปรายการวันแล้วนะครับ แต่ว่าแชทยังไม่ไปวันครับคุณผู้ชมครับ แชทยังไม่ไปวันครับแต่ยอด IQ ไปวันโอ้มีแตกนิดนึงครับ แฮครับโอ้ สกวาหน้าแตกมีรอยแหกที่หางตาซ้ายครับท่านของ ยอด IQ ครับ แหม่น่าสนใจครับที่ทางด้านของแชทยังไม่ไปรายการวันนะครับ แต่ว่ายอด IQ ไปแล้วครับ โหนี่ถ้าแชทไปรายการวันนี่น่าจะได้ลุ้นครับ เพราะว่าแชทนี่ชกได้ทั้งคิกบ็อกซิ่งชกได้ทั้งมวยไทยครับ แชทน่าจะมีสัญญาอยู่กับไรส์นะครับ ก็มีกำหนดการที่จะเจอกับ จะมีกำหนดการที่จะชกในรายการไรส์นะครับวันที่2เดือนพฤศจิกายนปี2568นะครับ น่าจะติดสัญญาไรส์อยู่นะครับโอ้น่าเสียดายครับ คือแชทนี่ชกทั้งไรส์ชกทั้งกอรี่นะครับ ก็ดูว่าจะมีโอกาสได้เห็นแชทไปวันหรือเปล่านะครับ มาเลยครับจังหวะนี้ยอด IQ ครับเจอกับแชทครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ และกันต่อพี่น้องเฮ้ยพี่บ่าวเฮ้ยจังหวะนี้ไล่กันต่อดูกันต่อครับโอ้ลูกนี้ลูกเตะแล้วก็ขว้างจากนารายครับหมัดขวาครับ แข้งซ้ายมาครับเกือบไปครับทางของโคลินครับ หมัดขวาครับหมัดซ้าย1-2ครับทางของแชท1-2แชทรัวเข้าใส่ ยอดไอคิวถีบซ้ายยอดไอคิวศอกขวาเจอศอกกลับจากแชทครับโอ้โหหัวทะลุเชือกไปเลยครับแน่แต่กรรมการยังไม่นับครับทำไมไม่นับกรรมการไม่นับโอ้อ้าวกรรมการไม่นับครับไม่พลือครับแม่แชทถึงกับไม่สบอารมณ์ครับกรรมการไม่นับครับจังหวะนี้ แม่ครับ ยอดไอคิวครับฉายไปเลยครับเจอศอกเมื่อสักครู่นะครับ ศอกกลับนะครับฮิรันม้วนแผ่นดินเกือบ ตกเวทีครับแม่หัวพุ่งเลยครับ เดินเข้าหาครับเทปขว้าครับแข้งขว้าขึ้นมาแต่นักของยอดไอคิว เรียกว่าฉายไปครับ แข้งขวาครับฉายนี่แปลว่าเกือบนะครับที่ทางด้านของสุราษฎร์ธานีใช้คำว่าฉายแปลว่าเกือบครับ บางพื้นที่ใช้คำว่าฉาบครับจังหวะนี้แข้งซ้ายมาครับเจอถีบสกัดครับ ทางด้านของยอดไอคิว แชทเดินเข้าหาครับจังหวะนี้แชทเดินเข้าหาครับมัดขว้างเข้าไปแชท เรียกว่าไม่ท้อครับแชทครับท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับ ยอดไอคิวเดินมาครับ จังหวะนี้ แข้งมาแข้งคืนครับมัดขวาแหม่ไม่โดนครับแข้งซ้ายครับด้านของแชท เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายโดนแข้งซ้ายจังหวะนี้ ยับเดินเข้าหาครับ ไม่หวั่นไม่กลัวมีแข้งหมัดขวาครับด้านของแชทโอ้เจอแข้งขวายอดไอคิวแข้งซ้ายแชทหมัดขวายอดไอคิวศอกมาศอกคืนครับศอกซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายขวาครับโอ้ยอดไอคิวโดนเยอะครับเจอตอกส้นเดือยครับโอ้ยอดไอคิวโดนเยอะครับเมื่อสักครู่นะครับ แม่ฉายเพลียงครับฉายเพลียง ฉายเพลียงแปลว่าเกือบเพียงพล้ำนะครับ หมัดฮุกขวาครับแข้งซ้ายครับทางด้านของแชทคอลลินส์ เดินเข้ามาเข่าขวาครับเข่าซ้ายขึ้นไปครับหมัดขวาโต้มาแข้งขวาสาดไปแข้งซ้าย แลกกันไปแล้วก็แลกกันมาครับ เดินเข้าหาหมัดขวาแข้งซ้ายครับฮุกขวาไปครับท่านของแชท จังหวะนี้แข้งขวาเตะขาครับท่านของแชทคอลลินส์ ยืนไว้ก่อนครับยอดไอคิวแข้งขวาสาดไปแชท แลกอาวุธพิสัยไกลนะครับอาวุธระยะไกลครับยังไม่เห็นวงในให้ดูครับ หมัดขวาครับเอาศอกซ้ายครับแชทเข้าซ้ายครับมีวงในแล้วครับเข้าขวาเข้าขวาคืนครับวงในไล่แขนครับจังหวะนี้เข้ามาแลกกันเข้าไว้ครับหลุดออกมาได้ครับ เดินเข้าหาครับศอกซ้ายครับแชท แม่แชทเดินบทเดินบี้เดินขยี้ไม่หยุดเลยครับศอกขวายอดไอคิวครับ เรียกว่าเดินติดเลยครับด้านของแชทครับแม่ เรียกว่าดื้อด้นเดินชนตลอดครับแชท ยอดไอคิวเข้ามาครับแข้งซ้ายยอดไอคิว ศอกซ้ายยอดไอคิวครับแข้งขวาจากแชท แข้งขวาครับ ศอกซ้ายครับโอ้แชทครับ หมัดซ้ายแชท จังหวะนี้ ยอดไอคิวว่าพลือครับเจอตอกส้นหมัดขวาจากแชทยอดไอคิวอย่ารับเยอะครับยอดไอคิวครับแข้งขวาจังหวะนี้ครับ แม่ยอดไอคิวจะโต้แต่โต้ไม่สุดครับ อัดลำตัวครับแชท1-2แชทครับ แม่หมดยกพอดีครับ โอ้โดนไปเยอะเลยครับ แชทนี่เดินเข้ามุมยิ้มอย่างมั่นใจครับคงจะไม่สบอารมณ์ครับที่ดอกเมื่อสักครู่ไม่ได้นับนะครับ มาดู ring girl ดีกว่าครับนะ ดูภาพช้าครับดูครับ มีจังหวะส่วนสุขให้ดูหรือเปล่าครับนี่แข้งซ้ายครับแข้งขวาหมัดขวาครับทางของแชท ซ้ายจากแชทครับ หมัดขวายอดคิว1 2 3 4ครับโอ้รัวหมัดเข้าใส่ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับจังหวะนี้นี่ครับจังหวะนี้ครับสองนี่ครับสุดแล้วครับแล้วโอ้โหทะลุเชือกครับ โอ้เกือบไปแล้วครับ เกือบได้ตกเวทีครับฉายไปครับฉายไป นี่ครับดูอีกทีครับศอกขวาจังหวะนี้ครับ ศอกซ้ายอัปเปอร์คัตขวาครับนี่ลูกนี้ได้เยอะครับ แล้วตอกส้นครับ สังเกตว่าทางนั้นแชทจะไม่นั่งนะครับแชทจะยืนนะครับ เข้าขวาครับ เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อให้ร่างกายยังอุ่นอยู่ตลอดเวลาครับ จังหวะนี้ศอกซ้ายตั้งเข้าไปสวยครับทางด้านของแชทครับขวางหน้าครับ โอ้ยอด IQ นี่เรียกว่าโดนไปเยอะเลยครับยกเมื่อสักครู่นะครับ โดนเยอะนะครับ จังหวะนี้ และกันต่อดูกับชมกันต่อพี่น้องก็ว่าที่เป็นพันพื้นนั่นจังหวะนี้นั่น และกันต่อชมต่อครับว่าจะเป็นพันพือครับผมจังหวะนี้ พักนานครับพักนานข้ามครับข้าม ข้ามครับ อ่ะ เดี๋ยวนะฮะ แหลงกันต่อครับ แหลงกันต่อพี่บ่าวเอิ้นออกมาเมื่อมาจังหวะนี้ครับ แชสคอลินครับ ตอนนี้ตากล้องโฟกัสไปที่แชทแล้วนะครับต้องดูว่ายอด IQ ครับ ยกนี้จะเอาคืนได้หรือไม่อย่างไรครับ ฟันยางว่าพื้นฟันยางหนองเบ้า มาดูว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับยกที่3ครับยกที่3มาจากวันนี้แข้งซ้ายหลบได้ครับ ซ้ายขึ้นไปครับ ซ้ายมาครับยอดไอคิวมัดขวาแชทมัดซ้ายแชท ยอดไอคิวแข้งซ้ายหวนมาครับหนึ่งผาง แชทเดินเข้าหาจังหวะนี้ทีบซ้ายครับแหม่ไม่โดนดี ว่าพลือว่าพลือหนองบ้าคือเจอเตะขาครับมัดขวาขึ้นไป อย่าเหลาๆแล้วกันครับอย่าเหลาๆครับน้องบ่าวครับเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวครับ แข้งขวามาแข้งซ้ายโต้ครับ ซ้ายไปหลบได้ครับ เทปซ้ายมาทางด้านของ ยอดไอคิวโอ้มันจะโอ้อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้จังหวะเสียหลักนะครับ เดินเข้าหาครับมัดซ้ายครับเข้ามาเขาคืนครับฮุกขวาอัปคัดขวาครับท่านของแชทแข้งซ้ายครับยอดไอคิว ยอดไอคิวต้องป้องกันตัวให้ดีครับยอดไอคิวครับลืมลำไม่ได้ครับ ลืมลำมีหลับเลือนครับลืมลำคือประมาณเลื่อนๆครับ เจอเตะจอขาครับจังหวะนี้ขวางหน้าเข้าขวามาครับเจอศอกขวาครับท่านของแชท มัดขวาแชท ยอดไอคิวว่าพลือครับยอดไอคิวครับอย่ารับเยอะครับยอดไอคิวครับ รับเยอะมันช่องมันช้ำมันซ้ำอยู่ข้างในครับกระโดดเข่าลอยแต่โดนสกัดนะครับ แข้งขวาจอขาครับแชทจังหวะนี้ยอดไอคิวเดินเข้าหาแต่แข้งซ้ายยอดไอคิวเจอมัดขวาลำตัวจากแชทครับ แข้งขวาครับ ท่านของแชท แม่ยอดไอคิวเหมือนจะมีเลือดไหลอยู่ที่ขอบตาด้านซ้ายครับยอดไอคิวครับถีบซ้ายครับยอดไอคิวครับสักวาหน้าแหงมีรอยแตกที่ปลายตาด้านซ้ายครับ แข้งซ้ายมาครับจังหวะนี้วงในครับ เข่าซ้ายครับแชทเข่าขวายอดไอคิว ตีเข่าตีเข่าแต่ตีไม่เต็มเท่าไหร่ครับเอาผัดกันตีครับ กรรมการวางเยก้อนออกมาเยก้อนเยก้อนจังหวะนี้เร็วยังมา ว่ากันไม่เร็ว แข้งขวาครับแข้งซ้ายครับท่านของยอดไอคิวครับแข้งซ้ายครับโอ้ หมัดขวาขึ้นไปแหมเลือดยังไหลอยู่ครับทางด้านของยอดไอคิวเข่าซ้ายยอดไอคิวถักดักสวย หมัดขวายอดไอคิวหมัดซ้ายอัปคัดขวาแชท ศอกซ้ายยอดไอคิว ศอกเข้าไปครับท่านของแชท จังหวะนี้ แข้งขวาครับท่านของแชท ทีบขวามายอดไอคิวศอกไม่โดนครับแชทจังหวะนี้แข้งซ้ายมาเจอเตะจอกขา ขยับเดินหายังไม่มีวันตัวอยู่แล้วครับทีบขวาเข้าไปครับโอ้โห มาครับ วงในว่าพลือครับว่าพลือว่าพลือน้องบ้าว่าพลือเข่าซ้ายจังหวะนี้ครับ ยังมาของเมายังมายังมาว่ากันไม่เร็วยังมาว่ากันไหมครับขยับเดินหาทีบซ้ายครับท่านของ ยอดไอคิวครับ ยอดไอคิวต้องคอยปาดเลือดอยู่นะครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายมาซ้ายคืนครับหวดไปก็หวดมาเอ้าร้อยครับร้อยครับแหม โอ้ร้อยแรงแกงส้มครับอัปคัดขวาครับ แข้งซ้ายขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ แหมแลกันมันแลกันร้อยครับผู้ชมเฮ้อนะจังหวะนี้ครับ ไอ้ยาลังกาครับไอ้ยาลังกามาครับเรียกว่าจัดให้พังกันไปข้างครับซัดให้พังซัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังกันไปข้างผมจังหวะนี้ครับ มาครับว่าเพลือครับเข้าไปครับ ระฆังไม่ตีก็บี้กันต่อครับ ระฆังไม่ตีระฆังยังไม่ตีก็ขยี้กันต่อไปครับผมจังหวะนี้แข้งขวาครับท่านของยอดไอคิว เดินเข้าหาครับแชท ถีบซ้ายครับแชทหมัดขวาแหม่คล่อมไปครับเข้าขวาศอกขวาสะบัดหนึ่งทีแข้งซ้ายยอดไอคิวแข้งซ้ายแชทศอกซ้ายแชทหมดยกพอดีครับโอ้โหเอาแชทก็แตกครับ แชทก็แตกที่หางตาขวาครับ โอ้สักวาหน้าแหกมีรอยแตกที่หางขวาตาขวาครับท่านของแชทครับ แม่แลกเดือดเลือดพล่านครับแลกเดือดเลือดพล่าน โอ้โหร้อยแรงครับแม่ร้อยแรงแกงงัวเลยครับ หมัดขวาครับดูครับ ศอกซ้ายครับ จังหวะนี้แข้งนะครับ โอ้โหงานนี้ดูกันยาวๆครับคุณผู้ชมครับงานนี้แลกันยาวๆครับเพราะว่า มันเป็น ชิงแชมป์นะครับ WBC นะครับมวยไทยครับ เพราะฉะนั้นก็ ยาวแน่โอ้ยนี่ล้างเลือดออกครับโอ้นี่ไงสักวาแน่หน้าแตกมีรอยแหกที่ตาขวาด้วยครับ เอาแล้วครับ เลือดไหลที่ตาขวาครับแล้วก็ทางด้านของแชทก็มีเหมือนกันนะครับ สักวาหน้าแหกมีรอยแตกทั้งคู่นะครับ โอ้ เอาละครับ ให้ยาลังกาครับ แตกโอ้นั่นครับเปลือกตาครับ มีรอยแตกที่เปลือกตาครับ เปลือกตาขวาแต่ว่าเล็กน้อยครับแต่ต้องแชทคอลินครับงานนี้โอ้ เรียกว่าแหกทั้งคู่ครับ เดี๋ยวมาดูสภาพของยอดไอคิวครับ ยอดไอคิวนี่ทางขวาก็เหมือนกันครับ เปลือกตาขวาก็แตกเหมือนกันครับโอ้เลือดไหลเป็นสายโลหิตครับ เอาละครับยอดไอคิวนี่น่าจะทั้งซ้ายทั้งขวาครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ไอ้ย่า แรงกันโต๊ะครับแรงกันโต๊ะพี่น้องเอ้ยมายกที่4ครับยกที่4เร็วแข้งมาแข้งคืนเอาซัดเข้าไปแข้งซัดเข้าไปจังหวะนี้แข้งขวามามัดขวาเข้าไปเข้าไป มัดขวาอีกทีเข้าซ้ายเนาะโอ้แลกกันเข้าไว้ครับผมเนี่ยครับบุกให้พังซัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังกันไปข้างครับมัดมามัดคืนครับแข้งขวาศอกซ้ายศอกซ้ายตั้งขึ้นครับโอ้ยกที่4ครับโอ้จังหวะนี้มาครับดันเข้ามาผลักเข้าไว้ครับโอ้ยักหงายภายหลังเลยครับทางด้านของแชท ยอดไอคิวก็แข้งซ้ายจังหวะนี้ มาครับแข้งซ้ายยอดไอคิวแข้งซ้ายทางด้านของแชทเก็บเดินเข้าหาว่าพลือครับเข้าขวาเข้าซ้ายตีไป ไล่แขนไล่แขนมาครับไล่แขนขวางหน้ายังไงครับศอกซ้ายครับยอดไอคิว เข้าซ้ายยอดไอคิวหมัดขวาจากแชท อัปคัตซ้ายขวาแชท จังหวะนี้ ถีบซ้ายครับแชทครับถีบขวาครับแชทครับอัปคัตขวาแชทโอ้ยแข้งซ้ายยอดไอคิวแม่ครับหลุดออกมาครับ เก็บเดินหาครับตัดลำตัวครับทางของยอดไอคิวครับแข้งขวายอดไอคิว แชทเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับผมจังหวะนี้ซ้ายมาซ้ายคืนครับ หลุดเข้าไปครับตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับตีเข่าซ้ายเข้าซ้ายตีอีกทีครับทางด้านของแชท ว่าไปเดี๋ยวผัดเวทีเดี๋ยวผัดเวทีโอ้กรรมการดึงขา กรรมการดึงขาไว้ครับแหมฉายพลัดครับฉายพลัด เกือบตกครับเกือบตกจังหวะนี้ มาครับเข้าขวาเข้าขวาตีมาเข้าขวาแทงว่าพลึกซอกซ้ายเอาเข้าซ้ายเข้าซ้ายตีมาไหลกันไปตีเข้าไปครับจังหวะนี้ตีเข้าไปเอาตีเข้าให้ครับมาครับโยนเข่าเข้าไปครับทางของยอดไอคิวครับ แชทใครมาเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ว่าพลือครับว่าพลือ ว่าพลือนอมาว่าคือ เดินเข้าหาเดินเข้าหาว่ากันต่อครับโอ้ยเข่าซ้ายครับศอกขวาครับศอกขวาเจอศอกซ้ายขึ้นมาเหมือนกันไม่มีใครยอมใครครับเข่าขวาครับเข่าขวาอีกทีครับเข่าแรกเข่า จังหวะนี้ โอ้โหกรรมการแยกก้อนน้ำเมาแยกตาแยกตาแยกตาให้เอาแยกยากยากแยกครับโอ้โหกว่าจะแงะออกมาได้ครับ เข่าซ้ายครับเจอหมัดซ้ายขวาครับ1 2 3ครับ เข่าศอกซ้ายครับศอกขวาครับโอ้แชทเอายอดไอคิวยอดไอคิวหลงเหลงโครงเคลงครับว่าพลึกครับยอดไอคิวครับเข่าขวาจังหวะนี้เข่าซ้ายครับเข่าขวามาครับ เข่าขวาอีกทีครับทางของแชทเข่าซ้ายยอดไอคิวครับโอ้โหยอดไอคิวหาพี่เลี้ยงครับยอดไอคิวมองหาพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงว่าพื้พี่เลี้ยงว่าพื้จังหวะนี้เร็วเดินเข้าหาครับอัปเปอร์คัตขวาซ้าย ว่าพื้น้องเบ้าน้องเบ้าว่าพื้ขวางหน้าหักคอยเท่งขวางหน้ากากบาครับโอ้เขาใส่หน้าครับยอดไอคิวหลงเหลงโครงเคลงครับยอดไอคิวมีอาการพลือโชกครับ1 2 3จากแชทครับยอดไอคิวมีอาการพลือโชกศอกซ้ายจากแชทยอดไอคิวช็อตครับยอดไอคิวช็อตสงสัยยอดไอคิวไฟฟ้าลัดวงจรครับผมจังหวะนี้เดินเข้าหาศอกซ้ายจากแชทครับโอ้มาครับว่าพลือครับกดขวางหน้าหักคอไอเท่งครับ แล้วก็กอดมงไปหนึ่งทีครับ ยอดไอคิวเดินขาปัดสะบัดแล้วครับยอดไอคิวครับมาว่าเพยครับแชทเดินเข้าหาแชทเข้ามาครับจังหวะนี้ยอดไอคิวเข้าไปกอดดึงเวลาครับ โอ้โหแยกตาแยกน้องเบ้าแยกแยกมาไอ้ย่าแยกยากแหม่ ยากที่จะแงะแล้วครับผมจังหวะนี้แข้งซ้ายครับ โอ้ยอดไอคิวตาปูดครับแข้งขวาครับด้านของแชท1 2ครับยอดไอคิวทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับตาครับผมตอนนี้ครับแชทเดินบทเดินบี้เดินขยี้ขวาหมดยกพอดีครับโอ้ยอดไอคิวตาบวมเลยครับ ตาบวมเหมือนพึ่งต่อยครับยอดไอคิวครับ พึ่งต่อยต่อยนานยังครับต่อต่อยครับ จังหวะนี้ครับ มาดูครับแม่ เขาตัดช่วงนี้โอ้ยหมัดขวาดอกนี้ครับ นี่ครับตาเริ่มปิดแล้วครับปิดสองข้างแล้วครับยอดไอคิวครับ นี่จากวันนี้ที่แชทโดนเทครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับผมบอกเลยไม่ธรรมดาครับ ฝรั่งผู้นี้ครับ ไม่อย่างนั้นนี่ล้มเพชรธนงล้ม เพชรพนมรุ้งไม่ได้ครับล้มเพชรพนมรุ้งมานะครับ ผมข้ามตรงนี้ไปดีไหม ผมอยากดู ring girl มากกว่าแต่ว่า เขาไม่มี ring girl ให้ดูครับ เอาละครับ เดินทางมาจนถึงยกสุดท้ายครับ มาเพื่อเขาฉกไว้ไหมฉกไว้ฉกไว้เลยฉกไว้เลย โอ้โหโอ้ทั้งตาขวาตาซ้ายครับแล้วตาบวมแล้วครับ ทางด้านของยอดไอคิวครับ การมองเห็นนี่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับเอาให้คว่ำไปเลยเอาให้ตั้งคุ้มไปเลยนะพี่เลี้ยงบอกครับเอาให้ตั้งคุ้มไปเลยนะ <laughs> จังหวะนี้ ฟันย่างฟันย่างน้องเบ้าใส่ฟันย่างไหมอ๋อไม่ฟังกรรมการแล้วครับ โอ้วาสลินทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วครับยอดไอคิวครับ โอ้แล้วตาซ้ายบวมเป่งครับ โอ้ไอ้ยาลังกาเนียนแปรบครับเนียนแปรบเนียนแปรบแปลว่าพังเป็นแถบๆครับ โอ้แต่ทางด้านของแชทสภาพแชทยังโอเคยังดูดีอยู่ครับเอามาขอกอดก่อนครับกอดกันน้อยพี่บ่าวเฮ้ยกอดกันน้อยนะ respect bro respect bro นะครับโอ้ตาบวมชัดเจนครับ ขนาดกล้องไกลกล้องมองไกลยังเห็นว่าบวมเลยครับ มาครับแข้งขวาหัวเข้าไปครับผมจังหวะนี้ยกสุดท้าย เดินเข้ามาครับ1 2 3ครับท่านของแชท ยอดไอคิวว่าพลือครับยอดไอคิวแข้งขวาจากแชท ยอดไอคิวยืนปากหลับไว้ครับทีขวาจากโอ้เกือบยักหงายครับฉายยักหงาย ถีบเข้าไปครับกระเด็นกระดอนครับแข้งขวาครับแชท ยอดไอคิว1 2พยายามโต้มาครับยอดไอคิว แต่เข่าแชทก็สวยครับแข้งซ้าย เตะพับในซ้ายเตะพับในครับ จังหวะนี้ครับ1 2ครับท่านของยอดไอคิว แคบเดิน5ครับแข้งซ้ายครับตรงจังหวะนี้มัดขวาครับท่านของยอดไอคิว แคบเดินมาครับ ว่าพลือครับว่าพลือว่าพลือก็ลุยกันต่อครับ มาครับน้องบ่าวแข้งซ้ายไม่โดนครับท่านของยอดไอคิว แชทซ้ายไม่ถึงครับ แหมไกลไปหน่อยครับเข้าไปแค่ๆเลยเลยพี่เบ้า ไปแค่ๆเลยจะได้เซ่โดนนะอย่าแค่ๆเลยคือใกล้ๆอีกครับ เดินเข้าหาครับถีบขวาครับ หมัดมาครับสะบัดศอกซ้ายครับโอ้โหเข่าซ้ายถึงหน้าครับท่านของแชทครับ โหยอดไอคิวแหมตาซ้ายบวมกว่าเดิมชัดเจนครับ จังหวะนี้ครับ ปากแตกด้วยหรือเปล่าครับยอดไอคิวครับโอ้เหมือนจะปากแตกครับยอดไอคิวครับแข้งซ้ายครับแชทแข้งซ้ายแชทหมัดขวา ศอกขวาครับท่านของแชท ยอดไอคิวแข้งซ้ายครับแข้งขวาจากแชทขึ้นมา จังหวะนี้ครับแชทเดินเข้าหาเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไว้ครับโอ้โห โอ้หน้ายอดไอคิวหน้าบวมยับเยินเลยครับผมจังหวะนี้ครับเนียนแปรบครับเนียนแปรบ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับ จังหวะนี้เข้ามาทีมครับ ว่าพลือครับยอดไอคิวโอ้ยอดไอคิวเหมือนปากจะแหกครับหมัดขวาครับท่านของแชท จังหวะนี้ครับ สะบัดศอกซ้ายครับท่านของแชท ยอดไอคิวรับเยอะไปแล้วครับแข้งซ้ายครับ โอ้ยอดไอคิวรับเยอะเลยครับ ยังไงครับ แชทก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยครับแชทเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับแม่จะเวงมาแต่ไม่โดนครับ ยอดไอคิวถอยอย่างเดียวครับหมัดขวาครับ จิ้มซ้ายครับถอยกลับบุรีรัมย์หรือเปล่าครับยอดไอคิวครับแข้งซ้ายครับด้านของแชท จังหวะนี้ หมัดขวาครับ แม่ยอดไอคิวหน้าบวมไปหมดแล้วครับยอดไอคิวครับ โอ้ตาบวมปากแห้งครับยอดไอคิว เจอขวางหน้าหักคอไอ้เท่งครับ จังหวะนี้ แคบเดินหาครับ40วิสุดท้ายครับ โอ้ ยอดไอคิวก็พยายามจะตอบโต้ครับแต่ว่า แหมมันไม่เต็มที่แล้วครับ ไม่น่าจะได้แล้วครับ โอ้ไม่ได้แล้วครับพี่น้องเฮ้อ โทรเข้าไปเยอะจัดเยอะจานๆเลยครับโทรไปเยอะจานๆเลยครับ เยอะจานๆจานๆแปลว่ามากๆนะครับเยอะจานๆก็คือเยอะมากๆครับโดนไปเยอะครับ ทางด้านของยอดไอคิวครับไม่ยาโอ้ตาบวมปิดครับ ปิดแล้วครับ ตาซ้ายครับโอ้ พยายามเปิดตาแต่ไม่ได้ครับที่ตาขวาก็ ค่อนข้างแย่ครับ หมดยกสุดท้ายครับ ขอโทษขอโพยกันไปครับนะเสร็จสิ้นการแข่งขันเป็นพี่น้องกันครับ โอ้มั่นใจเลยครับทางด้านของ แชทคนนี้ครับ มั่นใจเลยครับ ดูครับทีบขวาลูกนี้ครับโอ้ยเกือบกระเด็นกระดอนครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่างที่บอกครับนะที่บอกไปตอนต้นครับว่าท่านของ แชทนี่ครับดีกรีไม่ธรรมดาครับแล้วก็เป็นฝรั่งผู้ที่สามารถ ล้มแชมป์ไรส์ของเพชรพนมรุ้งได้นะครับเพชรพนมรุ้งนี่ได้แชมป์ไรส์แล้วก็มาเสียแชมป์ไรส์ให้กับท่านของแชทนี่แหละครับ น่าสนใจครับ ยังติดสัญญาไรส์อยู่นะครับนี่มีแหกที่ตาขวาเล็กน้อยครับเปิดตาขวาครับแต่ว่าไม่มากไม่ไม้ครับ น่าสนใจว่าถ้าหมดสัญญานี่เขาจะไปวันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ และถ้าไปวันผมอยากให้คู่นี้มารีแมตช์กันนะครับ ระหว่างยอด IQ นะครับ กับ แชทคอลลินส์ครับ ดูว่าตอนนั้นตอนนี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ อันนี้ ปีที่ผมพากย์อยู่นี่คือปี 2568 ครับไฟนี้ปี 2565 นะครับ 3 ปีที่แล้วครับ อ่ะไปครับ ชิงแชมป์สภามวยโลกมวยไทยครับนี่น่าจะเป็นภรรยาของแชทนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ เข็มขัดแชมป์อยู่ตรงนี้ครับนี่ก็เข้าไป นะครับแสดงน้ำใจครับกับทางด้านของโอ้ยอดไอคิวบวมเป่งเลยครับ โอ้ยอดไอคิวครับ ตาบวมเป่งเลยครับ เดี๋ยวรอพิธีการอย่างเป็นทางการนะครับใครจะไปก็ไปก่อนได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นพิธี มอบเข็มขัดนะครับ ให้กับท่านหนุ่มน้อย ออสเตรเลียผู้นี้ครับ สภาพยอดไอคิวสภาพดูไม่จืดเลยครับ โอ้โห ก็เป็นด้านของแชสคอลลินนะครับ ได้แชมป์ WBC มวยไทยไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coachcheirtv ครับ นี่ก็ช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับ เอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheirtv ครับ ช่องทาง Facebook กด Follow ติดตามครับ ช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe สับใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับแชสคอลลินครับแชมป์ WBC ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ